ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมแจ็ค Channel ครับ วันนี้ก็ได้กลับมาพบกันอีกแล้ว แล้วก็มีเมนูที่จะมานำเสนอนะครับ นี่นะครับ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ โอ้ กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย กุ้งแช่น้ำปลานะครับ นี่ครับ แล้วก็มีผักอีก หลายอย่างเลย ผักอีกเพียบเลยนะครับ เอาเลยนะครับ มากินพร้อมกันเลยนะครับ ครับผม เอานะครับ กินคำโป่งๆมาเลยนะครับ มะระนะครับ อืม อร่อยมากครับ กุ้งแช่น้ำปลา นะครับ กินคำโป่มๆกันเลยนะครับ อืม อืมก่อนนะ อร่อยมากเลยครับ กินคำโป่มๆมันเลย ครับผม นี่กระเจี๊ยบ ต้นหอมผักชี ผักเยอะนะครับ กิน กินได้ผักหลายอย่าง กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อืม โป่มๆเลย อืม ต่อเลย ใส่พริกเยอะๆ จิ๊ดจิ๊ดจ๊าด อืม กับโป่มๆมัน อืม ผักเยอะครับ เดี๋ยวพันไม่รอก่อน นี่ครับชนะ นี่ คำโป่มๆนะครับแต่ละคำนี่ อืม อืม อร่อยมากครับ คะน้ากรอบๆอร่อยมากครับ อืม ครับ มาแล้ว นี่คำโป่มๆครับ โป่มๆกันไปเลยแต่ละคำนี่ อืม อร่อยมากครับ กระเจี๊ยบ กรอบอร่อย อร่อยมาก รสชาตินี่จี๊ดจ๊าดมาก ใส่พริกแบบเต็มที่เลย รสชาติแบบ จี๊ดจ๊าดมาก อืม อืม เจี๊ยบ อร่อยมาก สุดยอด นี่ครับคำโป่มๆมันเลย แต่ละคำนี่โป่มๆทั้งนั้น อย่างนี้เลยนะครับ อืม คะน้ากรอบๆ อืม สุดยอดครับ อืม อืมต้นหอม อืม อืมปลาร้า คำโป่มๆครับ อืม ไม่ขมอ่ะ รสชาติอร่อยมาก อืม โป่มๆครับคำโป่มๆเลย อืม อืม ไปเรื่อยๆเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ คำสุดท้ายละ คำปุ่มๆกันไปเลย นี่คำปุ่มๆสุดท้ายกันเลยนะครับ นี่นะครับปุ่มๆเลย อืม อืม ว่าว่า เนาะ อืม อร่อยมากเลยครับ หมดแล้วนะครับ กุ้งแช่น้ำปลาครับ สุดยอดเลย กินกันแบบคำปุ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับ หมดแล้ว ผักก็เหลือนิดหน่อยนะครับ หมดแล้วนะครับ อ่าก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรเด็ดๆอีก ต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้ไม่ พลาดคลิปใหม่ๆของ แจ็ค Channel ครับยังไงก็ ขอสวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ